กั้งภาษากลางเขาเรียกแมงดาทะเลนี่จะไปกันแล้วว้าว เจอแมวทะเล จระเข้หรือเปล่า
แซ่บหลาย
นี่เรามาเที่ยวป่าชายเลนเรามาเที่ยวสวนสัตว์กันเนี่ย นี่
สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องรับเงินนะครับ
นี่ไหนข้างหลังวันนี้น้องน้ำเงินมาเที่ยวที่ไหนเอ่ย
สุราษฎร์
สุราษฎร์บ้านย่าใช่ไหมแล้วย่าพาขับเรือมาเที่ยววันนี้เรามากับแก๊งด้วยดีมีเพื่อนๆใครบ้างคนที่สองตูนยกมือหน่อย ตูนใครคนที่สามฟิลโดนัทแล้วก็หลิวแล้วก็คุณย่าหลังสุดนะ นี่มาเลย นี่เป็น เอฟ ซี ของแจ็คแปปโฮนะเนี่ยดูเสื้อแต่ละคนโอ้โห นะภารกิจของเราคือวันนี้ก็คือมาหาหอยกันใช่ไหมจะพาน้องนับเงินมาหาหอยครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะที่มาเที่ยวป่าชายเลนนี่เลยครับหอย นี่เราต้องลุยโคลนกันอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ใครจะหาหอยได้เยอะที่สุดและที่สำคัญวันนี้เราเตรียมเสบียงมาเพียบเลยนี่เพราะว่าเดี๋ยว เด็กๆจะหิวใช่ไหม โดนัทหิวไหม หิวยังหิวแล้วอ่าเดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่าว่าจะได้สักกี่ตัว let's go ไหนหลิว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินนะ
อุปกรณ์มีอะไรไหนดูดิ อุปกรณ์มีถุงมือ
เอากินนี่ก่อนน้องเดี๋ยว
แล้วก็กระสอบ
มาตรงนี้มาตรงนี้
ใช่ไหมเฮ้ยนั่นตวงแล้วตวงแล้ว
เอาพี่น้ำมัน
หอยตายแฮ่นี่ครับเจ้าทินหลิวตูนแล้วก็
น้องอะไรอ่ะ
กาฟิล ไปดูกันใครจะได้ตัวแรกนะครับ
นั่งให้ดีอ่ะหนึ่ง
พอดีน้องน้ำเงินเป็นไรป่วยนะครับไม่สบายก็เลยไม่ลงเล่นโคลนไม่ได้เดี๋ยวมาดูทีมงานของเขาว่าจะได้สักกี่ตัว นี่คุณย่า ย่าใส่ผ้าถุงลงเลยครับ <laughs> เฮ้ย
มาเลย
มีการเดินเร็วครับแต่ไม่มีใครส่งสัญญาณว่าได้มาสักหนึ่งตัวหรือยัง
ใช้เลือดอันนี้นี่
ไหน
เห็นไหมเหลว
นี่วิธีการหาเห็นไหม ต้องใช้มือเนี่ยครับขยำหรือว่าใช้เท้าเหยียบเอา หนึ่งตัวเอ้คุณย่าขึ้นนำหนึ่งศูนย์ นั่น คุณย่าขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วหนึ่งตัว
ดินแท่งเข้าไปหน่อยน่ะ อืม อืม
แสดงว่ามีคนมาหาเยอะตรงนี้มันจะห่างๆสักหน่อย
ช่วยด้วย
เอาโน่นติดโคลนแล้วติดโคลนแล้วตูนไม่ไหวแล้ว แจ็คแป๊บโฮมาลุยโคลนกันเลยครับวันนี้ นู่นย่าได้เป็นกำแล้ว คนอื่นส่งสัญญาณมาหรือยัง โอ้โหยังไม่มีใครได้เลยนี่แพ้คนเก่านี่ยายย่าจัดไปแล้วห้าตัว เฮ้ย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 โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ้ย ระวังนะเพราะมันคมนะใต้โคลนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันมีหอยมีอะไรมันอาจจะบาดเราได้เพราะว่า อี พี นั้นน้องน้ำเงินโดนบาดแล้วเนาะลูก มียุงไหม
ใส่รองเท้า
นี่
โดนัทนี่
นี่ไงย่าได้มาหนึ่งกำมือ วู้ อาหารของพวกเรา
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
นี่ลังนี้ตรงนี้ได้ไหม
มีขี้โคลนนะ
มิน
ขี้โคลนสิ
ใช่
โคตรเหม็น
โคตรมินเลยอืม
นี่ไง
ว้าว ว้าว
อ่านี่เขาเรียกว่าหอยกันต้องล้างสะอาดแล้วไปต้มหรือไปย่างก็ได้
ถ้าเอาไปย่างเอาไปย่างดีกว่านะ
เออ
เอาไปย่างดีกว่านะจะได้
ได้ นี่ตัวใหญ่ วู้ นี่ครับย่าลงแป๊บเดียวได้ หกตัวแล้วครับ โอ้ my god ว้าวน้องน้ำเงินยังอยู่นั่งลุ้นแบบตาปือๆเลยครับเพิ่งกินยาไปครับ
หาต่อครับ
เฮ้ย
โอ้
สักตัวยังตูนสักตัวยัง
เลยได้ทราบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวได้สามตัวแล้วส่งสัญญาณมาแล้ว
ริ้วแกงเหมือนแหละ
นี่ย่าดูย่านี่ดูเห็นไหม
วัดตรงน้ำเลยเหรอ
ตรงน้ำเลยแหละ
ไม่ใครมีอย่างเนี้ย
มียุงด้วย
อืม
มียุง
มียุงก็แล้ว
ไอ้นี่สงสัยว่ามียุง
นั่นยุงเยอะเป็น
เอาตัวอีกดิ
นี่ย่าได้หนึ่งตัว
เอาเงินนี่หรอก
แหลกกางเกงก้อนตา
โอ้เจ้าถิ่นอะไรวะยังไม่ได้สักตัวเลยดูขาดิดูขาดิเป็นมนุษย์โคลนอีกแล้วเนี่ยคนเนี้ย
กางเกงก็เถอะ
นี่อยากลงอ่ะเนี่ยใช่ไหมอยากลงใช่ไหมเป็นไงดูตาสิโอ้ยใจจะสู้ครับแต่ร่างกายไม่ไหวอะน้องน้ำเงิน
ใช่แล้วก็
ดูของดูของหลิวครับ เขาเขาเป็นมือโปรครับเจ้าถิ่นครับ
เอาหลังข้ากัน เอานั่งก่อนเรานัดนั่งเลยลูก
นี่วิถีชีวิตของ
ถ้ามี
ชุมชนป่าชายเลนบ้านเรานะนี่ตูนได้สองตัวสิบหัวเลย
โอ้ย
ยุงเยอะมากนะครับถ้าใครมาเที่ยวป่าชายเลนเนี่ย แนะนำเลย
ขายนี่เลย
ฉีดยากันยุงมาหน่อยครับโอ้ยพ่อเอ๋ซื้อมาแล้วแต่ว่าลืมเอามานี่เงินยุงเต็มขาเลย
นี่เอามานี่ขึ้นมาหลังข้าตรงนี้เร็ว
แล้วก็เราไม่สบายอยู่ด้วยไงเออรีบออกก่อนรีบออกก่อน
มากินหน่อยเร็ว
เออมาดูนี่เขาได้กุ้งนี่เขาอยู่ที่นี่เลยเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์
ไม่ยึดไม่ย้อนวันนี้นะ
ระวังมือนะลูกระวังมือ
ไม่ต้องเอามือมา
เอาไว้แล้ว
เจอแมวทะเลเงิน เจอแมวทะเล เห็นไหมเขาดักอย่างเงี้ยเขาได้ทุกอย่างเลยนี่ปูทะเลสดๆเลยเนี่ย เหมือนที่เราดักอะนะ
ถ้าโรงเรียนเนาะ
ตัวอะไรใครรู้จักยกมือ
เหมือนแมงดาทะเล
แมงดาทะเลนี่ตอบคนแรกเลย
มันคือกั้ง
มันคือกั้งอ่าใช่
ไอ้โน่ขู่กั้งอ่ะ
เขาก็เรียกกั้งเหมือนกันว่าเราก็เรียกกั้งภาษากลางเขาเรียกแมงดาทะเลนี่
ไอ้น้องน้ำ
นี่ เราเจอลิงหางยาวครับนี่ลิงธรรมชาติเลยอยู่มันจะอยู่เขาเรียกลิงแสมนะ จะอยู่ตามป่าชายเลนเนี่ยครับมาหาหอยหาปลากินเนี่ยยาวอะไรให้เนี่ย
หา
ไม่ถึง
หาปูไอ้
นี่มาแล้วแม่มาแล้วอุ้ยเงิน กองทัพลิงเงิน
ชี้ก็ได้ไม่ได้มาหลายตัว
ปิ้วต่อย
ดูสิ อ่า พ่อเอ๋เห็นอะไรไม่รู้ว่ายน้ำมาเดี๋ยวพ่อเอ๋ซูมให้ดูจระเข้หรือเปล่า เฮ้ยมันคือลิงจริงๆมันมันเห็นว่าฝั่งนี้มีมีอาหารใช่ไหมมันก็ว่ายน้ำจากอีกฝั่งมาเลยทุกคนดูดิ สุดยอดเลยท่าฟรีสไตล์ว่าถึงแล้วถึงฝั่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 งแล้วยังไงยังไงโอ้โหมาแล้วเจ้าลิงหน้าขาว
ตัวใกล้
ตัวนี้กินหนังเฟ้
อืม คุ้มกับค่าเหนื่อยหรือเปล่าลองชิมสิโอ้โหนี่มันโดนัทนี่ว่าโอ้โหคุ้มกับการว่ายน้ำ เดี๋ยวดูมันนั่งดูมันนั่ง
ไอ้ดูลิงผัดน้ำมันหัว
ไหน
แล้ว
หมดแล้ว คน
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
นี่เรามาเที่ยวป่าชายเลนเรามาเที่ยวสวนสัตว์กันเนี่ย ไหนลิงนี่ทุกคน ตอนนี้เราจอดถ่ายรูปกับลิงด้านหลังเห็นไหมด้านหลังต้นลำพูจะเป็นลิงแล้วมีลิงอยู่ในเรือห้าตัวดูมีลิงห้าตัวอยู่ในเรือทุกคนดูสิ ไหนลิงยังไง ลิงลิงลิงเจ๊ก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 อ้าวไป เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราได้หอยแล้วมาดูลิงแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปเล่นน้ำกันที่บ้านย่าโอเคไหม ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่บ้านย่า let's go นี่ นี่ ปลาอะไรปลากอดโน่ปลากดเย้ <laughs>